คนละครึ่งเฟสห้ารอบเก็บตกนะครับ ทางกระทรวงการคลังเตรียมเปิดให้มีการลงทะเบียนสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสห้านะครับ หลังจากที่มีเริ่มใช้ตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนนะครับ และต้องใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในวันที่สิบสี่กันยายนนะครับ ซึ่งผ่านมาแล้วก็พบว่ามีผู้ได้รับสิทธิ์และไม่ได้ใช้สิทธิ์ครั้งแรกประมาณสามล้านคนนะครับ ซึ่งก็จะถูกตัดสิทธิ์นะครับ และสิทธิ์สามล้านสิทธิ์นี้ทางกระทรวงการคลังก็เตรียมที่จะเปิดลงทะเบียนใหม่สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์และต้องการจะใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสห้าเป็นรอบเก็บตกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีการแจ้งประกาศเกี่ยวกับการเปิดลงทะเบียนรอบเก็บตกต่อไปนะครับ ยังไงตอนนี้ก็เตรียมพร้อมสำหรับผู้ที่ต้องการจะใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสห้านะครับ เตรียมพร้อมลงทะเบียนรอบเก็บตกครับ คนละครึ่งเฟสห้ารอบเก็บตกนะครับ ทางกระทรวงการคลังเตรียมเปิดให้มีการลงทะเบียนสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสห้านะครับ หลังจากที่มีเริ่มใช้ตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนนะครับ และต้องใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในวันที่สิบสี่กันยายนนะครับ ซึ่งผ่านมาแล้วก็พบว่ามีผู้ได้รับสิทธิ์และไม่ได้ใช้สิทธิ์ครั้งแรกประมาณสามล้านคนนะครับ ซึ่งก็จะถูกตัดสิทธิ์นะครับ และสิทธิ์สามล้านสิทธิ์นี้ทางกระทรวงการคลังก็เตรียมที่จะเปิดลงทะเบียนใหม่สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์และต้องการจะใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสห้าเป็นรอบเก็บตกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีการแจ้งประกาศเกี่ยวกับการเปิดลงทะเบียนรอบเก็บตกต่อไปนะครับ ยังไงตอนนี้ก็เตรียมพร้อมสำหรับผู้ที่ต้องการจะใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสห้านะครับ เตรียมพร้อมลงทะเบียนรอบเก็บตกครับ คนละครึ่งเฟสห้ารอบเก็บตกนะครับ ทางกระทรวงการคลังเตรียมเปิดให้มีการลงทะเบียนสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสห้านะครับ หลังจากที่มีเริ่มใช้ตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนนะครับ และต้องใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในวันที่สิบสี่กันยายนนะครับ ซึ่งผ่านมาแล้วก็พบว่ามีผู้ได้รับสิทธิ์และไม่ได้ใช้สิทธิ์ครั้งแรกประมาณสามล้านคนนะครับ ซึ่งก็จะถูกตัดสิทธิ์นะครับ และสิทธิ์สามล้านสิทธิ์นี้ทางกระทรวงการคลังก็เตรียมที่จะเปิดลงทะเบียนใหม่สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์และต้องการจะใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสห้าเป็นรอบเก็บตกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีการแจ้งประกาศเกี่ยวกับการเปิดลงทะเบียนรอบเก็บตกต่อไปนะครับ ยังไงตอนนี้ก็เตรียมพร้อมสำหรับผู้ที่ต้องการจะใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสห้านะครับ เตรียมพร้อมลงทะเบียนรอบเก็บตกครับ